X D ว้าวอย่ามึงก็เถิบมึงก็เถิบ X D เดินมาถ้ามึงหนีก็ตะเลิดก็ตะเลิดอะนาทีนี้กูจะเกิดถ้ามึงหนีเปล่าว่ามึงที่ตัวมีระเบิด Let's get it ถ้าเกิดมาเล่นกับกูมึงคง
มามามาแค่ชุดกูก็ไม่ต้องคิดอะไรละเอาจริง
ต้องปลูกกันแล้ว
เอกดีเล่นด้วยกันนะเล่นด้วยกันชูเพื่อนด้วยฟังกูฟังกู
เพื่อนด้วยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนหน่อย
ช่วยเพื่อนหน่อย
เอ้ยชูเพื่อนด้วย
เฮ้ยโนซอฟโนซอฟ
ตายตายตาย
เพื่อนด้วยโนซอฟเล่นดูเพื่อนด้วย
เขาชุบกันอยู่เขาชุบกันอยู่สายมือ มาไปดูชุบดิ ตาย
เฮ้ยไม้ไม้อย่าเล่นวงเดียวกันไม้อะไม้เล่นวงเดียวกัน
ป่ะอยู่ในบุญหน่อย
ไอโอ๊ตเหรอไอโอ๊ตเหรอไอโอ๊ตเหรอ
พี่ลำ
พี่สวยสวย
เอาไปดูชุบดิไปดูชุบดิไหวไหวไหวไปดูชุบดิ
ตายตายตัวไหน เฮ้ยมึงแยกกัน
เอาตายเอาเหี้ยเพื่อนกูนี่หว่า <laughs> ยัดไปสวยเอาสลับดิสลับดิสลับดิดูไปเล่นอยู่ดูไปเล่นเลย
ตาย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 
ไหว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  ไปดูชุบข้าแมงดิไปดูชุบข้าแมงดิ
เฮ้ยถงขวาฝั่งนู้นหน่อย
ยัดไปเลย ตายตายตาย
ไปดูชุบข้าแมงดิ
ยัดพี่ยัด
ยากทีม
เฮ้ยไปดูชุบดิไปดูชุบดิ
กันอยู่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 
เฮ้ยเขาชุบเขาชุบกันเห็นน้องเห็นมันน้อง เขาชุบเขาชุบกันตรงกำแพงเรียกเพื่อนมาปิดดิ
มายัดหน่อยมายัดหน่อย
เรียกเพื่อนมาปิดดิ
ชุบไปชุบไปพี่ชุบไป
โอ้ยกูมองไม่เห็นอะไรเลยไอ้เหี้ย มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ปิดไม้หน่อยปิดไม้หน่อย
เฮ้ยบอกเพื่อนตรงถนนมาเล่นตรงนี้ดิ
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ปิดหน่อยปิดหน่อยปิดชุบหน่อย
ตัวชุบก่อนมันเป็นตัวชุบก่อนมันเป็นตัว
มา
เฮ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยฮัลโหล ไปดูจบเด้ไปดูจบเด้
ไป
ยัดไม้ไป
จะตายแล้ว
ไอ้โอ๊ตตายโอ๊ตตาย
ตายตาย
เกิดมาชุบเพื่อนเกิดมาชุบเพื่อน
ตายตายอีก
ตรงนี้ตรงนี้เพื่อนโดนเพื่อน
กูคนนึงมามาถีบให้คนนึง
เฮ้ยฮัลโหลสนับมันสนับมันแหลมอะไรอะมานี่มามานี่มาโมโหละ เอามันมันแฟนมันก้อนมาแฮดอ้าวฮัลโหลหมดแล้วเหรอ
ทีบดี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 
ปล่อยกู
มาไปไป
ไปไปเล่นตัวอื่นเลยไปนี่มา
ต่อพี่ต่อเปลี่ยนเปลี่ยนมีดได้ปะ
เฮ้ยน้องน้องอย่ามาสั่งพี่เฮ้ยเอาน้องชุบดูด้วย
เอาพี่ต่อชุบดิเอาพี่ต่อชุบดิ
ตัวรีโมทได้ยังไงวะเราไม่น่าพลาดเลยนะ
ตายจานเลนตายตรงนั้นน่ะโอ้ตายหมดเลยตรงนั้น
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนตรงกำแพงไปชุบเพื่อนตรงกำแพงไปชุบชุบหน่อยดิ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 
ด้วยปิดตัวชุบด้วยปิด
ชุบหน่อยดิ
ปิดตัวชุบอ่ะ
เออแม่งหัวมันบังหมดเลยอ่ะ เฮ้ยค่อยเล่นดิฮัลโหลน้อง
เขาหันเขาหันออกมาแล้ว
ชุบเพื่อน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 เอาไอ้ที่เบต้าตาย เอาเบต้าไปชุบ โอ้ยบังอีกแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะ ว่าตับฟัก ทำไมย่าตายวะ
พี่ชุบไป
ช่วยแบงเดียวซ้ายมือเพื่อนตายอยู่ซ้ายมือเพื่อนตายอยู่ช่วยไปเลยช่วยไปเลยช่วยไปเลยรีบไปเลย ไอ้ที่มันปิดไม่ลงสักทีวะ หน้าธนาคารเยอะไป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 น้อง ธนาคารเยอะไปตาย
เป็นซอสวย
ไปเล่นฝั่งหนูหน่อยไปเล่นฝั่งหนูหน่อยอย่าไปเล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 ยมานี่มามานี่มา สวยเอาให้ตายดิยัดไป
ตามเสียกูมา
มึงก็ไม่ดูเนาะ
เบาเบาเบาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โทษโทษ เอาดิ โอ๊ตไปไหนไอ้สัตว์โอ๊ตแหมวิ่งตอกแตกตอกแตกเลยนะมึงไอ้เหี้ย เอ้าไปไหนเนี่ยเฮ้ยโหล ดีวิธีไหม จัดดิ สวยตาย
ตายตาย
เออหมดยังหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วพี่
สวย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  เราขาดเยอะไปไหนวันนี้
เยอะเยอะ
อยู่ห้าได้
สวยสวยสวย อีตัวชุบยากแม่งชุบตรงกระแพง
เฮ้ยของงัดอยู่กับย่าปะ
ชุบเพื่อนก่อนดิชุบเพื่อนก่อนดิ
ชุบเลยเหรอ
มันงัดยากปะเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยลูกลูกเดียวลูกเอ้ยไอ้เหี้ยต้องข้างหน้าสองลูกสองลูกระเบิดใช้สองลูก
กูค้ามาลูกเดียว
อ้าว
ไป
ให้ผมไปค้าไหมผมมีของอยู่น่ะ
พี่วิ่งไปอีกรอบ
เอาไปคราฟดิถ้างั้นอ่ะไปคราฟเลย เอาอ่ามีของใช่ไหมผัดของพอใช่ปะ
การพาวเดอร์หนึ่งแล้วก็แอมโมเนียหนึ่งเนี่ยในตัวเนี่ย
เอาของเอาของมา
มันใช้อะไรบ้าง
ไอ้
มัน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 จะไม่หายไปก่อนใช่ปะไปชุบเลยไปชุบไปชุบคนหนึ่งเลยไปชุบคนหนึ่งเลย
อะไรพี่อ่ะ
หนึ่งห้าแปดเจ็ดไอ้หลงกระเป๋าอะไร
มองไม่เห็นอะไรเลยอะชุดแม่งบังหมดเลยอะทัศนวิสัยแบบหายหมด
งัดเสร็จยังพี่
ยังไม่ได้งัดต้องใช้ระเบิดอีกลูกหนึ่ง
ครับโนซอฟ
คุมไม่ได้เฮียใส่กรอบไปเก้า
มาครับโนซอฟผมมาครับ
เอ้ยโนซอฟยืมระเบิดอันนึงได้ไหมครับเดี๋ยวค้ำให้
พี่โอแล้ว
เอออยู่ป่ะโอ๊ตอยู่โอ๊ตอยู่ไหนโอ๊ตอยู่ไหนอะ
อยู่นี่นี่โอ๊ตอยู่นี่ นี่นี่ไง
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตเรายืมระเบิดลูกหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวค้ำมาให้อ่ะมันต้องวิ่งไปค้ำอ่ะ
ฮะว่าไงนะ
มีระเบิดในตัวไหมยืมระเบิดลูกหนึ่งได้ไหมเออเดี๋ยวยืมก่อนยืมก่อนหนึ่งเจ็ดศูนย์หกครับเดี๋ยวให้ให้น้องค้ำมาให้ ขอบคุณครับได้ครับ
ขอบคุณมากครับผมนะครับผมครับ
เฮ้ยของฟรีเว้ยยาฮู ยกยกยก
ไม่ผมงัดผมงัดได้เนี่ย
เออ
งัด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 สว่านอ่ะซอเฮียวันนี้ได้สว่านอ่ะ
ดู โอ๊ตเคยงัดยังอ่ะโอ๊ต
ไปเรื่อยๆ
แล้วเคยแล้ว
ได้คุ้มปะ
มันระเบิดไม่ได้
อ้าว
คุ้มอะไรพี่ยังถาม
ไม่รู้ดิ
ใครจะงัด
เฮ้ยฮัลโหลได้ได้ระเบิดมาอีกลูกหนึ่งแล้วอ่ะ
ให้พี่ซออ่ะให้พี่ซอไปงัดเลยพี่
ทำไงอ่ะไม่มันมาทำไงอ่ะ
เออไหนเจาะสว่านมันสว่านเจาะไปเรื่อย
โอ๊ตโอ๊ตจะเข้าไปเอา
หลบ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 
หลบมันทำยังไง
มันมันแค่กดใช่ปะ
แค่ทำเป็นให้ผมทำไหมล่ะ
แค่สว่านอ่ะ
มันเคยเข้ามาแล้วนายกเขาไอ้นี่ดึงให้เลย
ได้เนี่ยเคยงัดอยู่ที่สตาร์
โอ้โกโก้
แล้วพี่ก็
บุกเว้ยบุกเว้ยบุกเว้ย
มันใช้สองลูกนะลูกนี้ระเบิด
มาเอา
มันนี่มันมันต้องระเบิดตรงนี้ก่อนค่อยจ่อ
ก็แย่ละ
เฮ้ยมันมันจ่อเลยมันมันไม่ต้องระเบิด
มันลูกเดียวไม่ใช่หรอ
ให้กูจ่อไหม
จ่อเลย
จอดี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 
เอ้ยโอนมาใช้กี่ลูกอ่ะระเบิดอ่ะ
ลูกเดียว
อ้าวไอ้เหี้ยใครบอกใช้สองลูก
ไอ้เหี้ยหลงพูดไปเรื่อยอ่ะ
ข้างในมันเป็นเครื่องเจาะ
อ๋อเอาโอนเรื่องอะไรโอนเอาคืนไปเลยงั้นอ่ะ
หนึ่งแปดหกหนึ่งแปดหกเอาคนคือ
อ๋อเนี่ยมันจอดได้แล้วนี่
อย่าให้ร้อน
ไม่เขาเขาเข้าใจว่ามันมันสองลูกไง
ไม่มันเคยทำไม่ได้หลง
ไม่ก็
มันจอดยังไงวะ
มันไม่เคยอีกละเดี๋ยวกูทำให้ไหม
ก็ไม่หลงไม่เคยทำ
เฮ้ยไม่เหมือนไป
มันเหมือนคันสะบัดอะน้องถ้ามึงแยงแยงลึกไปมันจะเจ็บ
มันต้องกดขึ้นลง
ไอ้เหี้ยกู
ซ้ายขวา
เหมือนไม่กลิ่นมันไม่ได้แบบกูดูทรงละ
ก็ก็แย่
เหมือนไม่กลิ่นว่ามาฟรี
ไม่ได้
โลงโลงโลง
ของฟรีอ่ะ
ว่าหาไอ้เหี้ยส
ไอ้ผัดก็จบด้วย
กูบอกให้
เฮ้ยอย่าไปกดดันมันดิอย่าไปกดดันมันเออ
เงียบ ให้มันงัดไปให้มันงัดไป
เหมือน
ไปข้างบนไปให้มันงัดเนี่ยอยู่เนี่ย
กูเหี้ยกูโดนพี่ด่ากูถีบให้กูบอกถีบให้ก็ยังจะเข้ามาแทงลุมแทงไอ้เหี้ยโดนไม้ตีตายกูโดนด่าเฉยเลย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูบอกมึงแล้ว
ไอ้ย่าเนี่ยไอ้ไอ้ย่านี่หลายรอบแล้วเจเหี้ยเล่นก็เล่นก็ไม่ได้ครึ่งกูก็ยังจะมาด่าเนาะเจเนาะ
เขาชุบอยู่ไงแล้วแล้วผมมาถีบให้
กูว่าเก่งสุดแล้วน้อง
ทาวเวอร์มันไม่ยอมอีโมมันก็แทงแทงยาว
มึงต้องฟังกู
ตอนแรกอ่ะ
กูนี่แม่งแบบสุดยอดแล้ว
ไอ้ตัวชุบตัวสุดท้ายดิที่มันเป็นไม้อ่ะ
แต่ตอนแรกกูยังอีโม
แล้วไม่อีโมกันอ่ะมึงอีโมกันไม่เป็นหรอวะทีมอีโมอ่ะ
เอออีโมเป็นไม่กดคลิกซ้ายอ่ะฮัลโหล
มันถีบมันมันสองรอบเลยมันโหเหี้ยจนกูเหวี่ยงอ่ะจนเพื่อนเข้ามา
เฮ้ยน้องมึงหลับไปเนี่ยไอ้หลง
ไม่มันมันมันงัดอยู่มันมันหนาไงมันบอกมันหนา
ลงลง
ไม่ภาพกูอ่ะมันไม่ได้เจาะหัว
ไม่ ไม่ไอ้ไอ้หลง มัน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 มีมีมินิเกมไหมหรือว่า
ไม่ไม่มีพี่รู้ป่ะฟาเรนไฮต์รถทีละหนึ่งอ่ะไอ้สัตว์คุย
มัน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 ใช้มันมีมินิเกมปะ
ไม่ไม่มันจะเป็นเจาะสว่างนี่แล้วก็ของไม่อย่าร้อน
โอ้ยเหี้ยเด็กปสองก็ทำได้หรอกงั้นอ่ะ
แล้วมันมีพลาดปะเนี่ยไอ้ผัดมีพลาดปะ
มีอยู่เพื่อนถ้าร้อนเกินสว่านก็แตกอ่ะ
เฮ้ยเกาะไม่คุ้มเลยกูใช้
ร้อนเกินมึงก็เป่าดิ
ลุมยัดกู
แล้วอะไรก็เก้าตัวเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวเกาะตัวเดียวทั้งตัวเนี่ย
ยังไม่นอนเหรอพี่ซอย
นอนแล้วโอ้โหแล้วกูรีบมาขนาดไหนมึงดูชุดกูดิ
ไม่เป็นไรใช่พี่
เท่พี่เท่
ชุดโคตรกีกี้
แม่งเบามองไม่เห็นเลยเลย
ชุดแบบ
ทำไมมือใหญ่อ่ะพี่
ชุดแบบเพื่อตัวฟรีอ่ะ
ไอไอซอนแต่พี่เห็นอิงเอาไปเยอะอยู่นะ
เยอะดิโดยเฉพาะเพื่อน
นั่นไงกูว่าแล้ว
ดอกไม้เบิกบานอ่ะ
หารถละพนารถละรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
รออย่าให้มันเกินอย่า
ผู้ปิดทองหลังพระมาพี่
เกินสีส้ม
ใช่น้อง
ถ้ามันถ้ามัน
พี่เหมือนพระเอกจัดเลยมาก็มาช้ากว่าเพื่อน
เออพระเอกมาตอนจบไง
พระเอกเข้ามาตอนท้าย
มาก็มาช้าแก๊งเขารวมตั้งนาน
แต่โนซอฟแต่แต่โนซอฟมันมีเยอะนะพี่
ไม่ผมไม่ได้มาพี่นะ
ไม่บอก
เออไม่โดนซ้อมมันได้ตลอดไงร้านอ่ะตอนเจ็ดโมงเช้าเขาก็ฟรีสิบเอ็ดโมงเขาก็ฟรี
ไม่แต่โนซอฟเหมือนเขานายกเอาของให้มั้งโอ๊ตยังพูดเลยเมื่อกี้น่ะมันไม่ได้งัดเอาเองอ่ะ
เอาให้ลอง
มันบั๊กธนาคาร
อ๋อมันบั๊กใช่ไหมเขาของ
อยู่ในช่วงบั๊กอ่ะโนซอฟเหมือนในช่วงบั๊กอ่ะ
เอ้ยอันนี้เขาแก้มาอย่างวะ
แก้แล้ว
เหมือนเพิ่งแก้แล้วเราก็เพิ่งได้นะ
เราเราเพิ่งได้นี่
แก้ปุ๊บเรา
ไอ้หลง
ไม่ผมผมบอกแล้วเว้ยวันนี้
นะไม่ใช่แบบมึงหมกนะ
ตอนผมไป
แต่จริงแต่จริงหลง
มั่นใจไงว่าได้สว่าน
คนอัดวิดีโอไว้
แล้วเราเป็นไงเป็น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 ไงบ้างวะไอเนี่ย
งัดงัดให้แป๊บนึง
ไอ airdrop
ใช้สมาธิก่อนพี่
ดีปะ
ไม่ใช้ด้วยเหรอไม่มันใช้ด้วยเหรอ
เจอมังกรแดงเซฟรัสไอ้เหี้ยเซฟรัสเจอแม่งอีกแล้วไอ้สัส
ไม่มันไม่ไม่มันมันใช้สมาธิด้วยเหรอ
ไม่ไม่กวนทีไปพวกมึงอยู่ในไงมึงเอายังไง
ต้องใช้อ่ะ
กูว่าลองตีแม่เผื่อจะไม่เจอมันใน airdrop
กูนึกว่าตู้เซฟไปเหี้ยต้องฟังเสียงแก๊กอะ
ไม่ไม่มันต้องไอ้นี่มันต้อง
มังกรแต่มังกรแดงเห็นเขาบอกว่า on ตลอดนี่น่ากลัวอยู่นะ
มังกรแดง
ไม่ไม่ฟรีหรอก
ไม่ตลอดเลยไม่ฟรีอยู่แล้ว
พี่แต่แต่เมื่อวานนี้
ขนาดเราเจอวาฮาร่าเซฟรัสเรายังไม่ฟรีเลยเหี้ย
เลยลงมึงจ่อนานวะเนี่ยเดี๋ยวกูอีโมแม่งหรอก
สิบนาทีอ่ะถ้ามันกากอ่ะ
ไอ้เพื่อนมึงใจเย็นเพื่อน
เฮ้ยมึงมึงอยู่นิ่งๆกันไม่เป็นเหรอวะไอสัตว์
ไม่ไหวละกูไม่ไหวละ
พี่เดิมวันวันนี้เราไปเล่นตู้ไอ้ที่ไหนดีพี่วันนี้
สุดท้ายแล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่
ค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เล่นตู้ไฟ
เฮ้ยอะไรครับธนาคารครับเล่นตลอด
อีกสล็อตหนึ่งเอาไงดีวะ
ป้าพี่คิดไปไหม
อะไรพี่
เอ้ยวันนี้วันนี้วันนี้ใครขาดบ้างอะเมื่อกี้สองทุ่มอะ
ก็มีหุ่นกับไอ้นี่หุ่นกับอะไรนะ
เจ๊หลับมา
ได้อะไรเนี่ยกูกูกูรอดูของนี้เลย
พี่หลับมาพี่หลับมาหลับไปแล้ว
โอเค
ไม่ถามแค่นี้
ได้อะไรบ้างอะ
ข่อย
เออกลับมาเหี้ย
พี่หลงจุอย่างนี้
กลับ
มึงก็รีบมาเนี่ย
กลับมา
มึงส่งมึงอะไรมึงมึงลงดิมึงได้แล้ว
ได้อะไรบ้างมึงบอกมาดิ
ลงดิมึงลงดิ
มึงพูดดิ
มึงลงดิมึงลงดิ
เจ็ดแปดแสน
ว่ามันอมของว่ะ
ดูเองเฮียอะไรมึงก็พูดดิ
เว้ยได้ไปเบสามไอ้ควยเอาเอ้ยสี่แสนไอ้เหี้ย
ไม่แล้วต้องไม่
อะไรนะเบสามอะไร
ก่อนไม่ต้อง
ไม่อะไรพี่หลำซ่อมอะไรอ่ะ
ไวไวเบสามกล่องตีสามเงินแดงสี่แสน
ฮะ
โห
เกลือก่อสามสิบตัวไอ้เหี้ยควย
โอ้โห
โอ้ยจะกลับดีกว่ากลับไปนอนดีกว่า
มันน้อยสุดเลยใช่ป่ะเงินแดงสี่แสน
เปิดเสียต่อเป็นร้อยได้มาแค่นี้เหรอวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งยากลำบากแค่ไหนกว่ากูจะได้มางัดเนี่ยกูจะได้มาแต่ละชิ้นเนี่ย
เว้ยไอ้เหี้ย
โคตรคุ้มอ่ะ
ดูนะ มึงเล่นธนาคารเล็กไปกี่ล้านต่อกี่ล้าน มึงเสียเกาะไปกี่พันตัวไอ้เหี้ยได้ของมาแค่นี้
ได้กลับมาสามสิบตัว
เหี้ย
โคตรคุ้มอ่ะได้ได้
เปลี่ยนชุด